SompakYaklao
ในวรรณกรรมสามก๊กจัดฉากสุดท้ายของกวนอู ให้กวนอูถูกตัดศีรษะ กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน อันเต็มเปี่ยมด้วยแรงแค้น แรงอาฆาต และพยาบาท หรือเรียกได้อย่างเต็มปากว่า กวนอูกลายเป็นผี วิญญาณของเขาได้สร้างปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อ และมีการพัฒนาจากสัมภเวสี ผีเร่ร่อน มาสู่ความเป็นเทพเจ้ากวนอู หรือเทพเจ้ากวนกง โดยลำดับดังนี้ หนึ่ง ฆ่าลิบอง ลิบองคือคนที่วางแผน ปิดฝาข้ามทะเล ตีค่ายกวนอู และทำให้กวนอูถูกจับตัวได้ในที่สุด จนทำให้กวนอูถูกประหาร อสูรกายกวนอูจึงแก้แค้นโดยการเข้าสิงร่างลิบอง กลางงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ ผีกวนอู สิงลิบองแล้วขว้างจอกสุราลงพื้น ลุกขึ้นชี้หน้าด่า กระชากสุนกวนลงจากพระที่นั่ง แล้วขึ้นไปนั่งแทน ทำตาเหลือก กลอกไปกลอกมา ทุกคนในที่นั้นได้แต่นั่งตัวสั่นตะลึง ก้มลงไหว้ผีกวนอูกันหมด เมื่อผีกวนอูออกจากร่าง ลิบองก็ตาย ซุนกวนจึงต้องรีบส่งศีรษะกวนอูไปให้โจโฉให้รับเคราะห์กรรมต่ออีกทอด สอง หลอกโจโฉ ศีรษะกวนอูถูกส่งต่อให้โจโฉ ด้วยซุนกวนหมายให้เล่าปี่กับโจโฉผิดใจกัน เมื่อโจโฉเปิดหีบผ้าดู เห็นศีรษะกวนอูดูสงบเสงี่ยม ก็หัวเราะแล้วร้องว่า กวนอูยังเป็นอยู่ไม่มาหาเรา บัดนี้ยังแต่ศีรษะเล่า อุตสามาหาเรา พูดได้เพียงเท่านั้น ผีกวนอูก็ทะลึงตาอ้าปาก หลอกโจโฉจนเป็นลมตกเก้าอี้ พอโจโฉฟื้นคืนสติ ทหารก็เล่าเรื่องผีกวนอูฆ่าลิบองให้ฟัง โจโฉกลัวจะโดนผีกวนอูสิงแบบลิบอง จึงพูดขึ้นว่า กวนอูคนนี้ศักดิ์สิทธิ์นัก เหมือนหนึ่งเทพดาลงมาจากชั้นฟ้า ว่าแล้วโจโฉก็รีบจัดพิธีฝังศีรษะกวนอูอย่างสมเกียรติ ที่ประตูด้านทิศใต้ของเมืองลกเอียง ติดป้ายหน้าหลุมว่าที่ฝังศพเจ้าเมืองเกงจิ๋ว แต่สุดท้ายก็ไม่รอดตัว เพราะเมื่อโจโฉหลับตาลงเมื่อใด ก็จะเห็นผีกวนอูเมื่อนั้น จนป่วยเป็นโรคประสาท เห็นผีคนที่ตัวเคยฆ่า ยกขบวนมาหลอกหลอนทุกคืน จนเสียชีวิตในเวลาต่อมา สาม ฝากเล่าปี่ชำระแค้น ตอนที่กวนอูตาย เล่าปี่อยู่ที่เมืองเสฉวน ยังไม่ได้ข่าวการตายของกวนอู แต่วันที่กวนอูถูกตัดคอนั้น เล่าปี่มีอาการร้อนรุ่ม กลุ้มใจนอนไม่หลับ จึงลุกขึ้นมาอ่านหนังสือ แล้วเผอิญเห็นเงาร่างกวนอูเดินเข้ามา เล่าปี่จึงพยายามพูดจาทักทายต่างๆนานา ถามเท่าไหร่ กวนอูก็ไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้แล้วพูดขึ้นก่อนจะหายตัวไปว่า แก้แค้นให้ข้าพเจ้าด้วย เล่าปี่ตกใจ พอได้สติจึงเรียกขงเบ้งมาปรึกษา ก่อนจะได้รู้ความจริงว่ากวนอูตายเสียแล้ว หลังจากนั้นเล่าปี่ก็คิดแก้แค้นแทนกวนอู โดยไม่ฟังคำทัดทานใดๆทั้งสิ้น สี่ จากผีสางเป็นเทพเทวดา เรื่องมีอยู่ว่าวิญญาณของกวนอูเร่ร่อนด้วยแรงอาฆาต ตามหาศีรษะของตนไปทั่ว จนกระทั่งมาพบกับหลวงจินเผาเจ้ง ที่ภูเขาจวนหยกซัน การปรากฏตัวครั้งนี้ กวนอูไม่ได้มาตนเดียว แต่พาคณะคือ กวนเป๋ง หน้าขาว และจิวฉองหน้าดำมาด้วย เป็นที่มาของรูปสักการะในศาลหลายแห่งที่ต้องมีครบสามคน หลวงจินเผาแจ้งจึงสอนคติธรรมให้ผีทั้งสามตนฟังว่า กงเกวียนกำเกวียน ตัวฆ่าเขา เขาฆ่าตัว เมื่อท่านฆ่างานเหลียง บุญทิว และนายด่านห้าตำบลเสีย ใครมาทวงศีรษะแก่ท่านบ้าง ครั้งนี้ท่านเสียทีแก่ข้าศึกถึงแก่ความตายแล้ว ท่านมาร้องทวงศีรษะแก่ใครเล่า พอได้ฟังดังนั้น กวนอูก็ระลึกถึงผลกรรมที่ตนตัดคอผู้คนมามากมาย แล้ววิญญาณของกวนอูก็สงบลง ณที่ตรงนั้นหลวงจินเผาเจ้งได้บอกกับชาวบ้านว่า ที่แห่งนี้มีวิญญาณของกวนอูมาสถิตอยู่ ชาวบ้านจึงสร้างศาลให้กวนอู เปลี่ยนจากสัมภเวสีร่อนเร่ กลายเป็นเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ ความในตอนนี้ทำให้นึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้องคุลิมาน โจรปล้นฆ่า กลับใจให้ออกบวชแล้วกลายเป็นพระอรหันต์ที่ว่า เราหยุดแล้ว ท่านต่างหากยังไม่หยุด ห้า
ทวงคืนเงานินนาคะ เล่าปี่ยกทัพไปตีกังตัง โดยมีกวนหินบุตรชายของกวนอูไปด้วย กวนหินได้ไล่ล่าผัวเจี้ยง ซึ่งมีส่วนร่วมกับลิบองในการสังหารกวนอู อีกทั้งยังยักย่อเอาเงานินนาคะ มังกรเขียวของกวนอูไปเป็นของตน กวนหินไล่ติดตามหลงเข้าไปในป่าจนค่ำ เจอบ้านหลังหนึ่งจึงขอเข้าไปพักอาศัย ชายชราเจ้าของบ้านก็ต้อนรับอย่างดี พอกวนหินเข้าบ้านก็ต้องหลั่งน้ำตาก้มลงไหว้ เพราะที่บ้านหลังนี้มีรูปเหมือนกวนอูจิตอยู่ ชายแก่เจ้าของบ้านจึงเล่าว่าชาวบ้านละแวกนี้นับถือท่านกวนอูตั้งแต่ยามเป็น แม้ยามตายก็ยังเคารพรักท่านอยู่ จึงเขียนรูปบูชาติดไว้ทุกบ้าน ต่อมาบังเอิญให้เหมือนมีอะไรดลใจ ผัวเจี้ยง ขุนพลที่ขโมยเงาไป ได้หลงทางมาขอพักอาศัยที่บ้านนี้เช่นกัน ผัวเจี้ยงเจอหน้ากวนหินพร้อมกับเงาของกวนอูขวางทาง กวนหินจึงฆ่าผัวเจี้ยง แล้วควักเอาตับไตไส้พุงมาเซ่นไหว้รูปภาพบิดา และได้เอาเงานินนาคะนั้นมาใช้เป็นอาวุธคู่กายต่างหน้าบิดา หก เทพเจ้ากวนอูคิ้วขาวเกราะทองคำ หลังยุคเล่าปี่เล่าเซียนขึ้นครองราชย์ ขงเบ้งยกทัพไปตีหวุยก๊ก ในตอนศึกระหว่างขงเบ้งกับโจจิน โจจินขอให้พระเจ้าเตียดลิเกียดเจ้าชาวสเกียง ช่วยยกทัพมาตีเสฉวน โดยส่งกองทหารเกวียนเหล็กมาเข้าตี ระหว่างการศึก กวนหินได้พลาดท่าเสียที พลัดตกจากหลังม้าอย่างหมดทางสู้ แต่เทพเจ้ากวนอูมาช่วยเอาไว้ทำให้กองทหารของออกิจแตกกระเจิงไป ในสามก๊กบรรยายเทพเจ้ากวนอูในภาพของเทพดานี้ว่า หน้าแดง คิ้วขาว ห่มเสื้อเขียว ใส่เกราะทอง ขี่ม้าเซ็กเทา มือขวาถือง้าว มือซ้ายลูบหนวด ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วเทพเจ้ากวนอูก็พากวนหินกลับค่ายอย่างปลอดภัย การปรากฏตัวครั้งนี้ เตียวเปาและทหารอีกหลายคนได้เห็นกับตาด้วย เพราะเทพเจ้ากวนอูได้เข้ามาช่วยรบด้วยเช่นกัน และนี่คือตำนานของเทพเจ้ากวนอูที่หลายคนสักการะครับ